สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องมะนะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ เอฟ ซี นักแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมืองบรรยากาศโดยรอบบ้านคุณครูตอนนี้กำลังฝนตกรินเด้ค่ะ <laughs> อากาศดีดีค่ะ แต่ว่าก็ไปทำงานก็สิลำบากนิดนึงเนาะค่ะ อ่า พอดียากพอดีรำคาญในการเดินทางไปทำงานนะคะสำหรับคน อ่า ขับมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ไปเนาะขับรถยนต์กับรถจะติดค่ะบรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะสู้ๆสุผู้สุคนเด้อขนาดปากลามานะน้องอุ๋งอิ๋งหรือทีมเวทีสาวน้อยเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกห้ำเนาะค่ะกำลังม่วนกำลังคักแม้ฝนตกลงมากะสู้ชีวิตกันบ่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือท่านผู้ชมเนาะค่ะทางออนไลน์ก็เห็นสัญญาณหายไปก็โอ้ยเนาะค่ะถ้าจอบเคลียร์เคลียร์หาบาดนี้ว่าช่องใดเพิ่นถ่ายทอดได้เนาะค่ะก็ติดตามทางเพจทางหยังกะมันก็หายไปช่วงนึงเนื่องจากว่าฝนตกแฮงเนาะแอดมินปุ๊บปั๊บเพิ่นก็บอกว่าอ่าฝนตกแฮงฝนตกหนักกะทำใจกะถ้าเบิ่งคลิปเนาะตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็มาเบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งก็โอ้สะเดือดคักๆเลยนะคะใส่ชุดสีเขียวชุดนั้นชุดนี้เปลี่ยนออกมาน่ารักนะคะบนเวทีทุกคนก็ยังชื่นชมชื่นชอบคือเก่าอะหยะคือเก่าเสียงม่วนเสียงอ่าดีนะคะการแสดง entertain ก็ยังดีสุดยอดนะคะมาไล่นำจงนำใจก็เยอะแยะล้นหลามนะคะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยคือความสนุกสนานในฤดูกาลนี้คุณครูแม่เหมียวจะบอกไว้เลยเนาะค่ะหนึ่งแสงสีเสียงการโชว์การเต้นการฮ้องเพลงของแต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเกือบหมดเลยเลยค่ะเปลี่ยนแปลงไปเบิดเลยบ่ว่าเกือบเปลี่ยนแปลงไปเบิดนักร้องบางคนตะกี้ก็โอ้เนาะค่ะอย่างเช่นพวกน้องเบียร์ทีมของน้องเบียร์นี่อ่าปันปันบ่ค่ะออกมาโชว์กับแหมเนาะค่ะแดนแบบเอากระจายนะคะเรียกเรียกเสียงอ่าปรบมือเสียงฮือฮาที่ประทับใจอยู่หน้าเวทีนะคะเพราะฉะนั้นเฮาก็บ่ได้ว่าเลยนะคะแต่ละคนออกมาบ่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งหรือทีมนักแสดงทุกคนมาเนี่ยคือออกมาแล้วก็คือสร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี น้องมานะก็ปังขนาดเนาะค่ะเนาะพ่อพ่อแม่แม่ก็ให้มาไล่บ่ว่าจะเป็นเพลงใดออกมาแบบใดจังไดก็ได้เต้นกะโอ้โหเอว <laughs> เอวอ่อนดอกๆแดกๆผู้ใดน้อยหันหมุนติ้วๆหมุนติ้วๆพ่อพ่อแม่แม่ผู้ไทยเบิ่งก็พอสิใจขาดต้นน้ำแน่น้องฟิล์มแน่สิเนาะค่ะหรือนักแสดงทุกคนทีมปลาลูกคอกจนแทบจะเบิ่งบ่ออกดอกว่าเป็นไผคันบ่ถ่ายไกลๆซูมหาเห็นๆเพราะมันเร็วเนาะภาพมันเร็วเต้นไปเต้นมาแล่นไปแล่นมาเต้นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมาก็เห็นแล้วก็คือเป็นภาพที่น่ารักแสดงว่าทุกคนฝีมือเนาะสุดยอดร้องเล่นเต้นรำนะคือที่ไปที่มาของความหยังก็จุดประสงค์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าทุกคนมีความสามารถอ่ารอบด้านนะคะก็ไปเบิ่งในช่องของอามานะเพิ่นก็ไปเบิ่งช่วงที่บักหลาน้อยมานะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไปเบิ่งแหน่ <laughs> รุ่นเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบเป็นแบบใดก็ดีใจนำเพิ่นเนาะว่าก็มีผู้มาซอยก็เฮ็ดให้ การเตรียมตัวเตรียมการรูดซิปแน่ใส่กระดุมมัดหันมัดนี่แน่เนาะก็มันก็เฮ็ดให้เร็วขึ้นนะคะนี่ก็คือสิ่งดีๆที่ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มีคนดูแลนะคะแต่ว่าบ่มีก็ดูต้องดูแลเจ้าของเนาะค่ะผ่านมาช่วงที่ผ่านมาน้องก็สามารถเฮ็ดได้ดีแล้วเนาะค่ะก็ให้กำลังใจกันฮ้องเพลงบนเวทีก็ป๊าดเนาะค่ะ <laughs> เสียงดีและที่สำคัญอ่ะการแสดงนี่เฮายกไว้แล้วว่าทุกคนอลังการงานสร้างประทับใจทุกคนเลยเนาะค่ะขอเว้าถึงอ่าแลงมื้อวานวันที่ยี่สิบห้าแม่นบ่มีการปล่อยทีเซอร์ของเพลงน้องมานะออกมาคุณครูแม่เหมียวก็ไลฟ์สดพ่อแม่ก็เอาเอาช่องของคุณครูเป็นที่พักใจพุบเข้าพุบออกไปดันไปดันยอดวิวไปเบิ่งเนาะค่ะไปเบิ่งไปไปชื่นชมไปดีไปดีใจขอว่าเพิ่นรอคอยเวลาพวกนี้มามาดนมานานอ่าหลังจากที่เมื่อก่อนก็เคยถามเนาะบ่กล้าขอถามหมู่สิห้องน้องสิเข้าห้องอัดมื้อใดบัดหาน้องเข้าห้องอัดแล้วอ่าถ่าย เอ็ม วี มื้อใดถ่าย เอ็ม วี แล้วมื้อใดเนาะเพลงซิงเกิลเพลงน้องสิออกมาจังซี่เนาะก็มันก็เป็นคำถามที่เฮาถามอ่าถามกันมาตลอดเนาะค่ะแต่ว่าถามแบบใดล่ะถามในใจเจ้าของ <laughs> ว่าเพลงสิออกมาแบบใดแต่มื้อวานนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นการเซอร์ไพรส์นะคะเป็นเซอร์ไพรส์ของของ เอฟ ซี คุณครูก็โอ๊ยเอ้าที่แรกบอกว่าเร็วๆนี้เนาะค่ะพบกับ เอ็ม วี เร็วๆนี้ผัดบ่คิดว่าตอนแรกสิบแปดนาฬิกามาจะมีทีเซอร์ตัวอย่างเนาะตัวอย่างของเพลงออกมาให้พ่อพ่อแม่แม่น้ำหูน้ำตา <laughs> พ่อได้ย่อยพ่อได้ถ่ารอคอยผัดแห้งเพิ่มความรู้สึกตื่นเต้นเข้ามาอีกก็คือวันที่ยี่สิบแปดแม่นบ่วันที่ยี่สิบแปดกันยายนก็คือวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี่ก็เป็นการปล่อย เอ็ม วี อีกแถมมาปล่อยในช่องใหม่ในช่องของหยังก็สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแม่นบ่คะก็ถือว่าเป็นการประเดิมช่องใหม่ให้กับบอสโจนะคะเมื่อปล่อยทีเซอร์ไปปุ๊บก็ลุ้นกันแล้วพ่อแม่เพิ่นก็อ่าหยังก็อยากให้มันถึงยอดแสนอ่ะก็รอเบิ่งรอเบิ่งนะคะก็ถือว่าเป็นอ่าการปล่อยเพลงในช่วงสิบแปดนาฬิกาเวลาบ่กี่ชั่วโมงนี่โอ้ยอดห้าหมื่น หกหมื่นสอดแจ้งคุณแม่เหมียวมาเบิ่งไว้เมื่อกี้เก้าแสนกว่าๆสายจักหน่อยนี่ก็เอ้ยบ่แม่น เก้าหมื่น กว่าๆสายจักหน่อยนี่ก็หลักแสนขึ้นเห็นๆเนาะค่ะบ่ทันครบยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ก็ติดหนึ่งมาแรงในแม่เนาะ <laughs> ก็สิดีใจเพราะว่าหนึ่งล่ะอยากจะให้เป็นประวัติศาสตร์ของวงการสาวน้อยว่าปล่อยเพลงของน้องมานะอยู่ในช่องใหม่ของหยังก็อ่าสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยเอาเพลงมานะมาประเดิมแล้วก็สร้างความดังความปังให้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นี่เขามาลุ้นกันเขามาให้กำลังใจยอดอ่าคนติดตามก็เพิ่มขึ้นเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็เห็นแล้วเนาะว่ามิติใหม่ถึงแม้ว่าจะเป็นอ่าคนเบิ่งบ่ทันหลายเอ้ยบ่แม่นคนเบิ่งหมายถึงอ่าสมาชิกผู้ติดตามบ่ทันหลายนะคะแค่เพียงอ่าหลักหมื่นเนาะกับยอดก็เพิ่มขึ้นอีกสักพักอีกบ่โดนบ่นานยอดก็จะหลายๆๆๆขึ้นนะคะพ่อพ่อแม่ก็ตามมาหลายๆคนเขาบ่เป็นคุณครูแม่เหมียวก็ไลฟ์สดในขณะที่ปล่อยมาบอกหาวิธีการเข้าไป เฮ็ดคลิปไปแน่หาหลายๆหนทางเพื่ออยากจะดันเนาะค่ะให้ยอดวิวของน้องมานะถือว่าเป็นการเตรียมการที่ดีได้คุณครูก็ได้เนาะเตรียมการตั้งแต่วิธีการหาช่องของสาวน้อยลำเพลินอีดีเรคคอร์ดนะคะวิธีการเข้าแล้วก็วางลิงก์ให้อันที่สองก็คือวิธีการกดไลค์วิธีการไปเบิ่งคลิปนะคะแบบเป็นแบบใดจังสิให้มียอดวงยอดวิวหลายขึ้นกับพยายามทุกวิธีทางไลฟ์สดให้เป็นที่พักใจของพ่อพ่อแม่ไปเบิ่งทีเซอร์แล้วก็ออกมาแล้วกลับมาคุยกับคุณครูเมื่อคืนนี่ดึกดื่นสามชั่วโมงเป็นครั้งแรกของการไลฟ์คุณครูที่โอ้ยาวนานมากเลยนะสิเศร้ายามใดค่ะพ่อพ่อแม่ก็แวะเวียนมาก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นว่ามิตรภาพความสัมพันธ์ของ เอฟ ซี นะคะที่มีต่อน้องมะนะหรือแม้กระทั่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขูสุคนเพราะว่าไผจะปล่อยเพลงปล่อยหยังมาทุกคนก็ให้ความร่วมมือมาตลอดนี่คือมิตรภาพที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หาหาเห็นได้ยากนะใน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 ปัจจุบันนี้เฮาก็จงดีใจกับภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันเพลงเอาเด้อตื่นขึ้นมานี่ก็เบิ่งได้จักรอบแล้วก็ฟ้าวเบิ่งนะคะ <laughs> ให้มันติดหนึ่งมาแรงตามความตั้งใจตามความประสงค์ตามที่เฮารอคอยนะคะแล้วก็เป็นการฝึกซ้อมไว้เนาะค่ะเพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดนี้เพิ่นจะปล่อย เอ็ม วี ตัวจริงมากเพราะฉะนั้นพวกเฮาก็ต้องหยังก็อ่าถือว่าเป็นการฝึกซ้อมมาก็ถือว่าเอาถือว่าหลายเทนอมื้อนี้ <laughs> ดีใจหลายเว้าก็บ่อยากถือก็เฮ็ดให้เฮาได้เห็นแล้วเนาะว่าพวกเฮานี่สามารถเฮ็ดได้เพราะฉะนั้นก็บ่น่าแปลกใจเด้อว่าอ่าเมื่อปล่อยเพลงออกมาจริงๆนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ต้องดันให้น้องได้ดังๆปังๆติดมาแรงบ่แตกต่างจากเพลงอื่นๆเสาร์วันอังคารที่ยี่สิบหกที่สดใสอากาศร่มรื่นเย็นสบายก็ขอให้ทุกคนได้ตั้งหน้าตั้งตาให้กำลังใจแล้วก็พากันเบิ่งเพลงพากันศึกษาให้กำลังใจวิธีนั้นวิธีนี้กับทุกคนในทีมงานคุณครูแม่เหมียวก็ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะคะเริ่มต้นเสาร์วันอังคารที่สดใสและให้กำลังใจกันคุณซุมือซุมือเนาะค่ะดีใจค่ะดีใจอย่าลืมเด้อค่ะมื้อนี้กลับไปเบิ่งทีเซอร์แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดก็ซอยกันอีกทีนึงเดี๋ยวจังพอกันใหม่ในตอนแรกๆเนาะค่ะพ่อพ่อแม่ค่ะสวัสดีค่ะ